ในขณะที่กีฬามหาชนอย่างฟุตบอลชายในซีเกมนะครับมาเลเซียก็ถล่มสปป.ลาว สี่หนึ่ง ลุ้นเข้ารอบรองชนะเลิศส่วนลาวตกรอบแล้วครับ ไปดูการแข่งขันฟุตบอลชายในซีเกมครั้งนี้รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี ครับสปป.ลาวเจอกับมาเลเซียนัดแรกลาวแพ้เวียดนามมา หนึ่งสอง ส่วนมาเลเซียเล่นนัดนี้เป็นนัดแรก สามนาทีเท่านั้นนะครับลาวนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ จากประตูของบุญแพงสายสมบัติครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะ ลาวนำเร็วเลยนะครับเกมนี้แต่ว่าแหมหลังจากนำแล้วเกมเป็นของมาเลเซียไปเลยทั้งเกมครับนาที สามสิบสาม โมฮัมเหม็ด ดานิชโทไทซอนทำประตูตีเสมอให้มาเลเซีย หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ จากนั้นนาที ห้าสิบเก้า เป็นจังหวะที่มาเลเซีย แซงนำ สองหนึ่ง นะครับจากประตูของฮาคิมี่ อาซิมรอสลี่ครับ นี่ครับเริ่มครึ่งหลังมาได้แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะ แล้วพอแซงนำ สองหนึ่ง นี่ง่ายๆเลยครับต่อเนื่องอีกสามนาทีถัดมาในนาทีที่หกสิบสองครับจังหวะฟรีคิกที่เปิดเข้ากรอบเขตโทษแล้วโมเสสโอ้โหหม่งโล่งๆเข้าไปมาเลเซียนำ สามหนึ่ง และช่วงทดเจ็บนาที เก้าสิบบวกหนึ่ง ครับ นี่ครับท่านรองนายก ธรรมนัสพรหมเผ่ามาชมเกมด้วยนะฮะนาที เก้าสิบบวกหนึ่ง ครับมูฮัมหมัดมายิงปิดท้ายให้มาเลเซีย ชนะสปป.ลาวไป สี่หนึ่ง ครับ ก็เก็บชัยชนะประเดิมซีเกมครั้งนี้ได้อย่างสวยงามยึดจ่าฝูงของกลุ่ม บี ก่อนจะไปเจอเวียดนาม สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ส่วนสปป.ลาวตกรอบแน่นอนแล้วครับ